Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็ Podcast บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เราซื้อใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะ บทสนทนาของเราในอาทิตย์นี้เกิดที่ในร้านอาหารค่ะ ฟ่านกวน ฟ่านกวน ณ ร้านอาหาร ไปดูตัวละครของเราในวันนี้ก่อนนะคะ มีผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ ผู้หญิงชื่อว่าหลิวลี่ ส่วนผู้ชายนะคะเป็นชาวต่างชาติค่ะ ชื่อต้าเว่ย หรือว่าเดวิดนั่นเองนะคะ ต้าเว่ย หลิวลี่ และมีพนักงานเสิร์ฟค่ะ ฝูอู้เหวียนพนักงานเสิร์ฟค่ะ ฝูอู้เหวียน ไปดูนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรในรีสอร์ทแห่งนี้หรือว่าร้านอาหารแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวฟังเป็นภาษาจีนกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูความหมายกันค่ะ我们先点菜吧。好啊，服务员，拿一下菜单。你有什么推荐的吗？这个月的活动有2人套餐，2菜1汤1份主食，还送2杯珍珠奶茶，价格才199。您要不要看一下？还挺划算，看一下吧。
我们就点这个套餐吧，你来选菜。这菜单里的菜我都喜欢吃。两道菜要宫保鸡丁，还有辣子鳄鱼。汤的话要疙瘩汤。主食要一份煎饼吧。服务员上菜，珍珠奶茶、宫保鸡丁、辣子鳄鱼肉、疙瘩汤、煎饼。您的菜都上齐了，请慢用。这家的菜味道挺好的。是，特别是这鱼特别好吃。我不知道鳄鱼是什么鱼。大卫，鳄鱼不是鱼，鳄鱼肉是 crocodile meat。什么？ Crocodile meat？เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน บทสนทนาของเราวันนี้ในร้านอาหาร สั้นๆนะคะ แต่สนุกแล้วก็มีสาระมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของแต่ละประโยคค่ะ ว่าเขาพูดอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากหลิวลี่ค่ะ เธอพูดว่า我们先点菜吧点菜ในที่นี้ก็หมายถึงสั่งอาหารนะคะ พวกเราสั่งอาหารกันก่อนเถอะ我们先点菜吧ต้าเว่ยหรือว่าเดวิดนะคะ ซึ่งเป็นชาวต่างชาติค่ะ เขาบอกว่า好啊แล้วเขาก็เรียก服务员ก็คือพนักงานเสิร์ฟนั่นเองนะคะ拿一下菜单菜单ก็คือเมนูค่ะ ขอดูเมนูหน่อยครับ หลิวลี่ถามต่อนะคะ你有什么推荐的吗อันนี้หลิวลี่พูดกับ服务员หรือพนักงานเสิร์ฟค่ะ推荐ก็คือแนะนำนะคะ เธอมีอะไรจะแนะนำบ้างไหม推荐เนี่ยค่ะ什么推荐的吗มีอะไรที่จะแนะนำบ้างนะคะฝูหยวนก็เลยแนะนำอย่างนี้ค่ะ这个月的活动有两元套餐活动ในที่นี้นะคะ หมายถึงกิจกรรมส่งเสริมการขายค่ะ เขาบอกว่ากิจกรรมส่งเสริมการขายของเดือนนี้เนี่ยเรามีเซตเมนูนะคะ หรือว่าอาหารชุดสำหรับ2ที่ครับ两菜一汤一份主食菜ก็คือกับข้าวนะคะ สั่งกับข้าวได้2อย่าง แล้วก็ซุป1อย่างค่ะ 汤ก็คือน้ำแกงนะคะ หรือว่าซุปนั่นเองค่ะ1อย่างนะคะ แล้วก็一份主食主食ในที่นี้ก็คือเป็นอาหารหลักหรือว่าอาหารจำพวกแป้งนะคะ ได้1ที่ค่ะ อันนี้เป็นเซตเมนูที่เขาจัดมานะคะ ก็คือมีกับข้าว2อย่าง น้ำแกง1อย่าง แล้วก็มีอาหารจำพวกแป้งหรืออาหารหลัก1ที่ค่ะ และยังมีอีกค่ะไหซ่งเหลี่ยงเป้เจิ้นจูไหนฉาซ่งในที่นี้แปลว่าแถมนะคะ เขาบอกว่าแล้วยังมีแถมอะไรอีกนะคะ เจิ้นจูไหนฉา ก็คือ อย่างที่เราเห็นในภาพที่เมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะคะ ก็คือชานมไข่มุก2แก้วค่ะ น่าทานทีเดียวถ้าจำได้นะคะ แล้วก็ต่อนะคะ ฝูหยวนก็ยังแนะนำต่ออีกค่ะว่าเจียเก๋อฉาย199เจียเก๋อแปลว่าราคาค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ในราคาเพียง199หยวนเท่านั้นเองค่ะ您要不要看一下แล้วเขาก็เสนอนะคะ ว่าจะดูเมนูนั้นไหมครับ ตาเว่ยก็แสดงความเห็นค่ะ还挺划算划算หมายถึงคุ้มค่ะ还挺划算ดูก็คุ้มดีนะ看一下吧ดูหน่อยก็แล้วกัน หลังจากหลิวลี่รับเมนูมาดูแล้วนะคะ ก็รู้สึกถูกใจค่ะ ก็เลยตัดสินใจจะสั่งเมนูอาหารชุดนี้นะคะ我们就点这个套餐吧เราสั่งอาหารชุดนี้ก็แล้วกันนะ你来选菜ให้เธอเลือกกับข้าวก็แล้วกัน这菜单里的菜我都喜欢吃ฉันชอบอาหารในเมนูนี้หมดเลย ให้เธอเป็นคนเลือกก็แล้วกัน ฉันเลือกไม่ถูกหรอก อะไรแบบนี้นะคะ ตาเว่ยก็บอกว่าเหลี่ยงเต้าชายยาว อาหารกับข้าวสองอย่างนะ เอาเป็นกงเป่าจี้ติ้ง ไก่ผัดถั่วลิสง เหอล่าจือเอ้อหยี แล้วก็ มีเนื้ออะไรบางอย่างนะคะ ผัดเผ็ดค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูในตอนท้ายนะคะ ว่าเอ้อหยีคืออะไร อันนี้ทางตะว่าสำหรับซุปนะ ก็เอาเป็นเย่าเกอตาทัง เกอตาทังก็คือเป็นซุปชนิดหนึ่งนะคะ ข้างในนะคะจะมีส่วนผสมของแป้ง แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ ผักใบเขียวมันฝรั่ง แล้วก็ต้มเป็นซุปๆนะคะ คล้ายๆกับเป็นมักกะโรนีน้ำนิดๆนะคะ จะเพิ่มความข้นด้วยไข่ไก่ด้วยค่ะ เขาเรียกเกอตาทังนะคะ จัดเป็นอาหารซุปอีกอย่างหนึ่งของคนจีนค่ะ主食要一份煎饼ส่วนอาหารหลักขอเป็น แป้งโรตีหนึ่งที่ก็แล้วกัน เจียนปิ่งในที่นี้ก็คือแผ่นแป้งที่เอาไปเจียนน้ำมันนะคะ เป็นแผ่นบางๆ คล้ายๆกับโรตีค่ะ มีหลากหลายแบบนะคะ ในที่นี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับโรตีใส่ข้างในก็จะโรยต้นหอมด้วยค่ะ主食要一份煎饼แต่นี้ฝูอู้เหยียนก็ช่างช่ายนะคะก็คือเสิร์ฟอาหารค่ะแต่ละอย่างก็มาเสิร์ฟพร้อมกันนะคะเริ่มด้วยเครื่องดื่มก่อนใช่ไหมคะเจินจูหน่ายชาอยู่บนโต๊ะอยู่แล้วจากนั้นก็เสิร์ฟด้วยกงเป่าจี้ติ้งล่าจือเอ้อหยีเกอตะทังและตามด้วยจู่สือก็คือเจี้ยนปิ่งค่ะหลังจากฝูอู้หยวนเสิร์ฟอาหารเสร็จเขาก็จะพูดว่า您的菜都上齐了齐ในที่นี้ก็คือครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ您的菜都上齐了อาหารครบหมดแล้วนะครับ请慢用เชิญรับประทานตามสบายครับ请慢用慢ตัวนี้แปลว่าช้าๆใช่ไหมคะ用ก็คือ รับประทานในที่นี้ค่ะ请慢用ก็คือ เชิญรับประทานให้สบายครับไม่ต้องเร่งรีบอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากที่หลิวลี่และก็ต้าเว่ยรับประทานอาหารกันพอสมควรแล้วนะคะหลิวลี่ก็แสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่า这家的菜味道挺好的味道ก็คือรสชาตินะคะเขาบอกว่าอาหารในร้านเนี่ยรสชาติดีทีเดียวเนาะ味道挺好的แปลว่ารสชาติดีทีเดียวนะ เดวิดเห็นด้วยค่ะต้าเว่ยก็บอกว่า是特别是这鱼จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะปลาอันเนี้ย特别好吃อร่อยมากเลย我不知道鳄鱼是什么鱼ตอนที่เดวิดสั่งนะคะเขาสั่งล่าจือเอ้อหยีเขาไม่รู้ว่าเอ้อหยีคือปลาอะไรค่ะเขาก็บอกว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่าเอ้อหยีเนี่ยคือปลาอะไรแต่อร่อยอร่อยเนาะ หลิวลี่ก็บอกว่า ต้าเว่ย เขาบอกอุทานนิดนึงนะคะทำเสียงตกใจนิดนึงเดวิด เอ้อหยี不是鱼เอ้อหยีไม่ใช่ปลาหรอกนะเอ้อหยีโร่เนื้อของเอ้อหยีเนี่ยคือ crocodile meat เป็นเนื้อจระเข้ค่ะ เอ้อหยีจริงๆแล้วนะคะก็คือแปลว่าจระเข้นั่นเองค่ะแต่เดวิดนะคะเนื่องจากเขาเป็นคนต่างชาติเขาก็ไม่รู้นะคะเขารู้จักแต่คำว่าหยีซึ่งแปลว่าปลาเขาก็เข้าใจว่าเป็นปลาชนิดหนึ่งค่ะ ตอนพอรู้จากหลิวลี่แล้วนะคะ ดาเว่ยถึงกับฮะ什么อะไรนะ crocodile meat โอ้ หลงกินอย่างอร่อยไปแล้วนะคะรู้สึก อยากจะอาเจียนขึ้นมาทีเดียวค่ะมึนตึ๊บเลยนะคะดาเว่ย จบแล้วนะคะลาจือเออหยีนะคะทุกคนคะเวลาสั่งอาหารนะคะในเมืองจีนนะคะเวลาเราเห็นคำว่าหยีเนี่ยอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจนะคะว่าจะเป็นเนื้อปลาค่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบเดวิดแบบนี้นะคะที่ไปเจอเนื้อจระเข้ค่ะเออหยีโร่เนื้อจระเข้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนานี้กันอีกรอบนึงนะคะแล้วกลับมาทบทวนคำศัพท์ในวันนี้กันค่ะ 我们先点菜吧。好啊，服务员，拿一下菜单。你有什么推荐的吗？这个月的活动有两人套餐，两菜一汤一份主食，还送两杯珍珠奶茶，价格才199。您要不要看一下？还挺划算，看一下吧。我们就点这个套餐吧，你来选菜。这菜单里的菜我都喜欢吃。两道菜要宫保鸡丁，还有辣子鳄鱼。汤的话要疙瘩汤。主食要一份煎饼吧。服务员上菜，珍珠奶茶、宫保鸡丁、辣子鳄鱼肉、疙瘩汤、煎饼。您的菜都上齐了，请慢用。这家的菜味道挺好的。是，特别是这鱼特别好吃。我不知道鳄鱼是什么鱼。大卫，鳄鱼不是鱼，鳄鱼肉是 crocodile meat。什么？ Crocodile meat？เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาดูคำศัพท์ของวันนี้ที่เราได้จากบทสนทนาเมื่อสักครู่นะคะ มีทั้งหมดด้วยกันเพียง 15 คำค่ะวันนี้ คำแรกค่ะ เตี่ยนช่ายอ่านตามหนังสือนะคะ เตี่ยนช่าย เตี่ยนช่ายหมายถึงสั่งอาหารค่ะ คำที่สองฝูอู้เหวียนฝูอู้เหวียนฝูอู้เหวียนพนักงานเสิร์ฟ 3. 菜单菜单菜单หมายถึงเมนูค่ะ 4. 推荐推荐推荐แนะนำ 5. หัวต่งหัวต่งหัวต่งกิจกรรมนะคะ หรือว่ากิจกรรมส่งเสริมการขายค่ะในที่นี้ 6 เท่าชัน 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 อาหารชุดหรือว่าเซตเมนูนะคะ ต่อที่คำที่ 7 กันเลยค่ะ ใช่ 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 ในที่นี้หมายถึงกับข้าวค่ะ 8 นะคะ ทัง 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 น้ำแกงหรือว่าซุปนะคะ 9 จู่สือ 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 อาหารหลักหรือว่าอาหารจำพวกแป้งค่ะ 10 เจิ้นจู้ไหนช้า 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 ชานมไข่มุกค่ะ 11 价格价格价格 ราคา 12 划算划算划算 คุ้มค่า อีก 3 คำสุดท้ายค่ะ คำที่ 13 ค่ะ ฉี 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 ครบถ้วนสมบูรณ์ 14 เว่ยเต้า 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 รสชาติ 15 เอ้อหยี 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 จระเข้ค่ะ พระเอกของเราในเรื่องวันนี้ค่ะ จบแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ไปดูนะคะว่ามีบทสนทนาสถานที่ไหนมาฝากอีกค่ะ แล้วพบกันค่ะ好了，这就是今天的课了，别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。